รายงานการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานสอน เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนครั้งที่สอง ดิฉันขอยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินทั้งสามท่านด้วยความเคารพยิ่ง ข้าพเจ้านางสาวบังอร ภานุรักษ์ วิชาเอกคณิตศาสตร์ ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนสุเหร่าบ้านไร่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตสอง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้รับหน้าที่สอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษสู่อาเซียน ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม และสอนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนและชุมชน ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม รวมเป็นจำนวน ยี่สิบสอง คาบต่อสัปดาห์ จำนวนวันลาในรอบการประเมิน ข้าพเจ้ายังไม่เคยลาในรอบการประเมินนี้ ภาระงานอื่นที่ได้รับมอบหมาย เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เจ้าหน้าที่บัญชี หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ครูเวรประจำวันพฤหัสบดี ครูเวรรักษาการในวันหยุดราชการ และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย รายงานผลการปฏิบัติงาน องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง องค์ประกอบที่สอง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา องค์ประกอบที่สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ องค์ประกอบที่หนึ่ง ประกอบด้วยสามด้านคือ หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ สาม ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ หนึ่ง สร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้ามีการศึกษาและวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เพื่อออกแบบหน่วยการเรียนรู้และจัดทำแผนการสอนให้สอดคล้องกับมาตรฐานและตัวชี้วัด เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ สอง ปฏิบัติการสอนโดยออกแบบการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการออกแบบจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยเน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการคิดแสวงหาความรู้ และพัฒนาความรู้ได้ตามธรรมชาติและเต็มศักยภาพของตนเอง รวมทั้งสนับสนุนให้ผู้เรียนมีการฝึกและปฏิบัติในสถานการณ์จริง สาม จัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้าจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning ที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ เช่น การคิดวิเคราะห์ การระดมสมองแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และการทำกรณีศึกษาเป็นต้น โดยกิจกรรมที่ข้าพเจ้านำมาใช้ช่วยพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ การคิดอย่างมีวิจารณญาณ การสื่อสารนำเสนอ โดยมีครูผู้สอนคอยชี้แนะแนวทาง กระตุ้นให้ผู้เรียนมีความกระตือรือร้น ที่จะทำกิจกรรมต่างๆ และช่วยอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ สี่ เลือกและใช้สื่อเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้มีการจัดทำสื่อการสอนตามหน่วยการเรียนรู้เป็นประจำทุกสัปดาห์ มีการใช้สื่อในการสอนที่หลากหลาย เช่น สิ่งของในชีวิตประจำวัน PowerPoint สื่อทำมือ และได้พานักเรียนทำกิจกรรมเล่นเกมเพื่อให้นักเรียนได้สนุก และมีส่วนร่วมลงมือปฏิบัติจริงทุกคน ห้า วัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้ เพื่อนำผลลัพธ์ที่ได้มาพัฒนาต่อยอดผู้เรียนต่อไป โดยใช้วิธีที่เหมาะสมและหลากหลาย เช่น การสังเกต การทำแบบทดสอบ หรือการตรวจใบงานและแบบฝึกหัดของนักเรียน หก จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าได้มีการส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียนโดยได้จัดบรรยากาศในห้องเรียนให้เหมาะสมต่อการเรียนรู้ มีป้ายนิเทศต่างๆ และส่งเสริมกระบวนการคิด โดยการจัดมุมประสบการณ์ต่างๆ เช่น มุมผลงานนักเรียน มุมความรู้ มุมส่งการบ้าน มุมสั่งการบ้าน มุมดื่มน้ำ มุมอุปกรณ์ทำความสะอาด เจ็ด อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้ามีการจัดกิจกรรมการไหว้ครูทุกเช้าและกิจกรรมโฮมรูม เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้เรียน มีการอบรม ตักเตือน ชี้แนะแนวทางการปฏิบัติตน ให้ผู้เรียนอยู่ในระเบียบวินัยอย่างสม่ำเสมอ สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ หนึ่ง จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ข้าพเจ้ามีการจดบันทึกข้อมูลของผู้เรียน จัดทำแฟ้มสะสมงานของผู้เรียนทุกคน เพื่อรวบรวมผลงานและดูพัฒนาการของผู้เรียน เพื่อนำไปพัฒนาคุณภาพผู้เรียนต่อไป สอง ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้าได้มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้ปกครองอย่างสม่ำเสมอ มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนครบทุกคน และดำเนินการช่วยเหลือนักเรียนตามสภาพจริง สาม ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่คณะกรรมการกลุ่มการเงิน หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ และหน้าที่อื่นๆที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา สี่ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการ ข้าพเจ้ามีการติดต่อประสานงานกับผู้ปกครองเกี่ยวกับการมาเรียน การเรียนของนักเรียนเพื่อช่วยกันดูแลและพัฒนานักเรียนให้อยู่ในเกณฑ์ และประชาสัมพันธ์ข่าวสารต่างๆ ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น ไลน์กลุ่มห้องเรียน ไลน์ส่วนตัวผู้ปกครอง สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ หนึ่ง พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ข้าพเจ้าได้เข้ารับการอบรมต่างๆ ทั้งที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา และอบรมออนไลน์เพื่อพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพิ่มพูนความรู้และทักษะในด้านต่างๆมากขึ้น สอง มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้มีการประชุมวางแผน แลกเปลี่ยนข่าวสาร และความรู้ต่างๆกับเพื่อนร่วมงานอยู่เสมอ สาม นำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ ข้าพเจ้านำความรู้ที่ได้พัฒนาตนเองจากการอบรม หรือการค้นคว้าหาความรู้ มาบูรณาการกิจกรรมการเรียนรู้ให้มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น องค์ประกอบที่สอง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา หนึ่ง ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ทำหน้าที่ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการเรียน ตักเตือนและดูแลพฤติกรรมของนักเรียน ควบคุมดูแลนักเรียนทำความสะอาด เขตพื้นที่ที่รับผิดชอบ ดูแลนักเรียนรับประทานอาหารกลางวันและดื่มนม สอง เจ้าหน้าที่บัญชี ปฏิบัติหน้าที่จัดทำทะเบียนคุมเงิน จัดทำเอกสารประกอบการบันทึกบัญชี และจัดทำรายงานการเงินของโรงเรียน สาม หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ สี่ ครูเวรประจำวันพฤหัสบดี ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวัน ควบคุมดูแลความเรียบร้อย ความปลอดภัยของนักเรียน อบรมนักเรียน กำกับการปฏิบัติกิจกรรมหน้าเสาธง บันทึกรายงานการปฏิบัติหน้าที่แต่ละวัน ปฏิบัติหน้าที่อื่นๆตามที่ได้รับมอบหมาย ห้า ครูเวรรักษาการในวันหยุดราชการ ดูแลรักษาความปลอดภัย ความสงบเรียบร้อย ในการรักษาทรัพย์สินของทางราชการของทางโรงเรียน ในวันหยุดราชการเวลา หกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา หก งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย เช่น พานักเรียนไปทัศนศึกษาดูงานวันวิทยาศาสตร์ จัดสวนต้นไม้ข้างโรงเรียน จับผ้าและจัดเตรียมสถานที่งานวันแม่แห่งชาติ นำนักเรียนเต้นแอโรบิกออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดี องค์ประกอบที่สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ หนึ่ง ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักของศาสนา การแสดงออกถึงความเทิดทูน สถาบันพระมหากษัตริย์ เช่น การเข้าร่วมในงานวันสำคัญต่างๆ ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญและกฎหมาย ออกไปใช้สิทธิเลือกตั้ง สอง มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และต่อผู้ที่เกี่ยวข้องในฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ไม่แสวงหาผลประโยชน์ตรงไปตรงมา ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรอบคอบ ถูกต้อง เต็มกำลังความสามารถ และกล้ารับผิดชอบในความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติหน้าที่ รวมทั้งพร้อมรับการตรวจสอบ มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และต่อผู้รับบริการ สาม มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม ข้าพเจ้ามีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความถูกต้องชอบธรรม และกล้าแสดงความคิดเห็นหรือคัดค้านในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง รวมทั้งไม่ยอมทำในสิ่งที่ไม่เหมาะสมเพื่อรักษาผลประโยชน์ส่วนรวม สี่ มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่โดยคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลัก มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มีความเสียสละปฏิบัติหน้าที่เต็มกำลังความสามารถ ห้า มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น มีความรับผิดชอบปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยคำนึงถึงเป้าหมาย เพื่อให้งานบรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมาย และเกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการปฏิบัติงานในทุกๆด้าน หก ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเที่ยงธรรม ปราศจากอคติ และให้บริการผู้เรียนและผู้รับบริการโดยไม่เลือกปฏิบัติ เจ็ด ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีและรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีของสังคม ไม่กระทำการใดๆที่นำมาซึ่งความเสียหายต่อตนเองและทางราชการ แปด เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคล ข้าพเจ้าปฏิบัติตนดูแลเอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียนเต็มกำลังความสามารถ ตามหลักของวิชาชีพ โดยคำนึงถึงสิทธิและโอกาสที่ผู้เรียนพึงได้รับ ให้ความเท่าเทียมและสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับผู้เรียน โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล เช่น การส่งเสริมให้นักเรียนได้รับทุนการศึกษา การให้บริการอำนวยความสะดวกต่อผู้ที่มาติดต่อราชการ เป็นต้น เก้า ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ายึดถือประพฤติปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ ด้วยความศรัทธาในวิชาชีพ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียน ดูแลเอาใจใส่และช่วยเหลือนักเรียนเต็มกำลังความสามารถ พัฒนาตนเอง ส่งเสริมและให้บริการความรู้ต่อเพื่อนร่วมวิชาชีพ สิบ มีวินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าประพฤติตามกฎกติกามารยาท เช่น มีความตรงต่อเวลาในการเข้าและเลิกปฏิบัติงาน เข้าร่วมกิจกรรมที่ทางโรงเรียนจัดขึ้นสม่ำเสมอ แต่งกายถูกต้องตามข้อกำหนดของสถานศึกษา ดิฉันขอจบการนำเสนอการรายงานการปฏิบัติงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ